นายเทวินทร์ รัตนวงศ์สวัสดิ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้เปิดเผยข้อมูลกับผู้สื่อข่าว ที่สวนแสดงสมเสร็จสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้จัดฉลองวันเกิดอายุครบ 1 ปีให้กับน้องบ่ายสอง สมเสร็จวัยซนแห่งสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ซึ่งที่มาของชื่อสุดเก๋นี้ได้จากเวลาเกิด 14 นาฬิกาของเจ้าสมเสร็จน้อยนั่นเอง ในวันนี้ทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้จัดเค้กก้อนยักษ์สุดพิเศษเป็นของขวัญวันเกิด มีทั้งผักและผลไม้หลากหลายชนิด เช่นกล้วย แครอท ถั่วฝักยาว ใบต้นไทร ใบขนุนและหญ้าสด ซึ่งเป็นของโปรดของน้องบ่ายสอง สำหรับน้องบ่ายสองเป็นลูกสมเสร็จหนึ่งในสัตว์ป่าสงวนของไทยใกล้สูญพันธุ์ เกิดเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2563 ภายในสวนสัตว์เปิดเขาเขียว โดยท่าทางซุกซนน่ารัก หลายคนคุ้นตาในโลกออนไลน์ เพจ Facebook สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ซึ่งลงภาพและคลิปความน่ารักของสัตว์หลากหลายชนิดภายในสวนสัตว์
ถึงได้ไหม โอ้โหส่งมาตั้งแต่7 โมง
อ๋อไม่ได้ดูเลย
อ๋อเขาบอกว่าไง ผลออกกี่โมงอะ
เราบ่าย 3เขาบอกถ้าไม่โทรมาคือแสดงว่าไม่ปิด
ไม่เป็น
แต่